Meanwhile.
โอ้ว่าสบายวันนี้มาอยู่กับผมในเกม Minecraft เป็นเซิร์ฟเวอร์ของ MyPay นะจ๊ะ ปาที่แปดนะครับแต่วันนี้คนเดียวนะวันนี้ก็ได้เสียงบอกไปขออภัยแม่ดูทีวีวดขออภัยด้วยขออภัย ฐานนี้ผมต้องชนะเมื่อกี้ผมเฟลไปแล้วรอบนึงต้องชนะ ต้องชนะต้องชนะ โอ้โหตีวุฒใช้กางเกงตีเพื่อ แม่ดูนนนางแม่เฮ้ยอยู่ชู้ทำไมวะเนี่ยดู
อันนี้เรื่องใหม่ช่องนั้น
เย็บ
ช่องนั้นอะเหมือนกันวันที่ห้า
อาทิตย์หน้าอะไรอาทิตย์นี้มันยังไม่จบเลยตอนนั้นเนี่ย
อันนี้หนังใหม่
หนังใหม่ เย็บ ไปดีกว่า โอ้ยขอโทษไป ว้าวสโตนซอส ตอนนี้มันเปิดของโคตรดีอาวุธพร้อมเลย อาวุธที่พร้อมเลย
แล้วมันตามหาคนฆ่าปะ
น่าจะ
อ๋อ
เรื่องนี้น่าสนุกอ่ะ
ต้องลองดูหนังยังไม่ออก
กินหางมันกินสักที อ้าว
เดี๋ยวก็มาอยากดูอ่ะ
Double kill แล้ว เก็บของแป๊บนะจ๊ะ ไปละครับ จบ ภาวนาจะโมปายา ไปกันเถอะ ไป ยังครับ เนี่ยนะจบของการทะเลาะกันก็ไม่ดีอย่างนี้แหละ ตายคู่ ขอไปกินนม เออ ได้ยินไหมคนเลย ครับ โยฮะ อืมกับ of the dead ไอกับ dead เลยไออะ อืม ดำครับเขาไปทิ้งของแบบเก็บของกัน เก็บของที่จำเป็นอย่าง ปั๊บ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  ปั๊บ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  โอ้เร็วเขาเร็วเว้ย เอาเอาเก็บมา เอามันเอาของมาเก็บมาได้ ใช้ไม่ได้ What
อ้าวทำไมไม่เปิดพัดลมเหรอ บ้าป่ะ
อ้าว What the heck
การบ้าน
อ้าว เอาแต่ไกลขึ้นเรื่อยๆ อย่านะความโง่
ตั้งแต่ตั้งแต่อะไรวะ
ไปกันเถอะ
ตั้งแต่วันนั้นซื้อถั่วมาแม่ก็ชอบกินถั่วนี้เลย
โอเค เย็บ กูได้จากบนพระ
บอกว่าตั้งแต่วันนั้นซื้อถั่วนี้มาแม่ก็เลยชอบกินอันนี้เลย
โลด ไป มา
แม่บางคนซื้อมากินหรอ
ไปกันเถอะ
เออวันนั้นหนูหยิบมาก่อน
เย็บ ไม่รู้ว่ามันไม่รู้ เฮ้ย
ถั่วมันก็มีโปรตีน
น่าจะบิวไหลละ เย็บ เย็บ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  ยำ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  โอ้ ไปกันเด้
ครูนั่นชื่ออะไรมาไม่จำชื่อครู
ถั่วอะไร
หนังเรื่องนั้นแหละ
อะไรสีสีทุกอย่าง
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
มันกำลังฝึก
โอ้ติ๊ก ครับครับแล้วแล้วแล้ว ว่าไม่ต้องมี ครับ ปึ๊บ
ก็ต้องรออาทิตย์หน้าเลย
<laughs> อืม
ตอนนี้คือ
ปับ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  โอ้เข้ากันให้หมด เอาให้หมด
เก็บตังค์แล้วว่า
ไม่ไม่รอด ไม่รอดจากแถวเนี้ยจริงๆ ไปกันเลย เจ็บ
ใครซักผ้าเช็ดตัวผืนนั้น
ไหนอ่ะ
เนี่ย
อ๋อหนูเนี่ย
ลายลายสีเขียวอ่ะ
ถ้าคนดูนะมันเหม็นปาก
ชอบไปซักเลย
โอ้ no
แล้วต่อนะไม่เคย
สัญญา สารลำลางมันน่ารักกัน
มันเป็นแปรงสีฟันแบบเขียน
แล้วทำไมไม่เอานั้นไปใช้ด้วยล่ะ
เดียวก็
ที่เอาไปมหาลัยอ่ะ
เอาไว้
ที่เอาไปใช้มหาลัย อย่าไปทิ้งนะ เห็นยังใหม่อยู่เลยไป
ปั๊บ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 เอาดิ เอาดิ เอาดิ Iron Sword เออถ้ายิ่งวิ่งตอนนี้คือแบบผมได้เปรียบแล้วเนี่ย
ต่อไปหยิบ
เอาปร
ไปแปรง
ไปครับวิ่งครับเติร์สองสองแล้วตอนนี้ วิ่ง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 แล้วก็วิ่งวิ่งวิ่ง หายไปไหนแล้ววะ เนี่ยโอ้ shit โอ้ shit โอ้มันก็จะก็จะก็จะเม็ด ก็จะเม็ด จี จี เป็นไงล่ะ จี จี ครับไปเลย โย่ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย